นิทานเรื่อง ผัวเมียขี้เมา สองผัวเมียคู่หนึ่ง ทำงานอยู่ในเมืองใหญ่ ฝ่ายสามีชื่อว่านายขวด ส่วนภรรยาชื่อว่านางแก้ว นายขวดมีอาชีพขับรถส่งของ ส่วนนางแก้วมีอาชีพขายผักอยู่ในตลาด แต่ก็เป็นลูกมือเขาอีกที ความเป็นอยู่ของทั้งคู่ก็พออยู่ได้ เมื่อหักค่าห้องพัก ค่าน้ำ ค่าไฟ อีกทั้งลูกก็ไม่มี อยู่ด้วยกันแค่สองคน และไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ จึงไม่ขัดสนเท่าไหร่นัก วันหนึ่ง ในช่วงเทศกาล ซึ่งเป็นช่วงวันหยุดยาว เพื่อนๆก็ทำงานด้วยกัน ต่างก็มารวมตัวพบปะกัน ซื้อเหล้ายาปลาปิ้งมาเลี้ยงฉลอง หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนาน บรรดาเพื่อนฝูงก็ดื่มเก่งกันทั้งนั้น ล้วนแต่เป็นคอทองแดง ดื่มเท่าไหร่ก็ไม่เมา แถมยังคะยั้นคะยอให้สองผัวเมียกินเหล้าด้วยอีก ทั้งๆที่ทั้งคู่กินไม่เป็น แต่ในเมื่อเข้าเมืองตาหลิ่ว ก็ต้องหลิ่วตาตาม จึงจำเป็นต้องดื่ม เพื่อจะได้เข้ากับเพื่อนฝูงได้ และในวันหยุด พวกเขาก็มารวมตัวกันแบบทุกครั้ง นานวันเข้า สองผัวเมียคู่นี้ที่ดื่มเหล้าไม่เป็น ก็กลายเป็นคนติดเหล้าโดยไม่รู้ตัว จนวันหนึ่ง นายขวดได้แอบไปดื่มเหล้าจนเมามาย และขับรถไปเกิดอุบัติเหตุจนสินค้าของนายจ้างเสียหาย เขาจึงถูกนายจ้างไล่ออก ส่วนนางแก้วผู้เป็นภรรยา ก็เมามายจนหลับคาแผงผัก ก็ถูกนายจ้างไล่ออกเช่นกัน ทั้งสองจึงได้กลับมาปรึกษากันว่า คงต้องเลิกดื่มเหล้าให้ได้ ไม่งั้นคงไม่มีใครรับเข้าทำงานแน่ๆ เมื่อมีความตั้งใจว่าจะเลิกดื่มเหล้า ทั้งคู่ก็ทำสำเร็จ และมีงานทำ มีเงินเก็บเล็กน้อย แต่ก็ทำได้ไม่นาน ก็เกิดอยากกินขึ้นมาอีก และก็เหมือนเดิม เมามายจนเสียงาน นายจ้างก็ไล่ออกจากงานอีก เป็นแบบนี้หลายปี เนื่องจากทั้งคู่ไม่สามารถเลิกดื่มเหล้าได้ เพราะเหมือนจะซึมเข้าเส้นไปแล้ว ที่สุดทั้งคู่ก็ตัดสินใจกลับไปอยู่บ้านเกิด อย่างน้อยบ้านก็ไม่ต้องเช่า ข้าวก็ไม่ต้องซื้อ พืชผักกับปลูกกิน พืชผักก็ปลูกกินเอง แต่เมื่อไปถึงที่บ้าน พ่อแม่ก็ได้ขายที่นาไปหมดแล้ว เหลือเพียงบ้านหลังน้อย กับที่ดินเท่าแมวดิ้นตายไว้ทำกิน พอที่จะปลูกบ้านอยู่ด้วยซ้ำ ทั้งคู่จึงต้องเช่าบ้านเขาอยู่อย่างเช่นเคย ทำให้นายขวดรู้สึกหงุดหงิด พานไปต่อว่านางแก้วผู้เป็นภรรยาว่า ยายแก้ว แกต้องหางานทำนะ ไม่งั้นเราไม่มีค่าเช่าบ้าน ไหนจะค่ากิน ยายแก้วจึงตอบกลับว่า แกก็ด้วยล่ะ ตาขวด แกก็ต้องช่วยฉันทำงาน ไม่ใช่ให้ฉันทำอยู่คนเดียว เออ รู้แล้วน่ะ พูดมากอยู่ได้ ไหน ไปหาเหล้ามาถอนสิ ฉันเปรี้ยวปากจะแย่อยู่แล้ว นางแก้วเห็นสามีอารมณ์เสีย ก็รีบออกจากบ้านไปที่ร้านของชำ และหอบหิ้วเครื่องดื่มของมึนเมามาให้สามี และทำกับแกล้มมานั่งกินด้วยกันเหมือนเช่นเคย ทั้งสองต้องไปหางานทำเพื่อเป็นค่าใช้จ่าย คราวนี้นายขวดและนางแก้วได้ทำงานใกล้บ้าน ทั้งสองผัวเมียตั้งใจทำงานเก็บเงิน แต่แล้วเมื่อถึงเทศกาล ก็เกิดการเลี้ยงฉลองตามปกติของคนทำงาน ทำให้พวกเขาต้องตกอยู่ในสภาวะที่เลี่ยงไม่ได้ คราวนี้ติดเหล้าอย่างหนัก จนไปทะเลาะกับเพื่อนร่วมงาน และเกิดการชกต่อยกันขึ้น นายจ้างจึงให้พักงาน และห้ามทุกคนดื่มเหล้าในที่ทำงาน นายขวดและนางแก้วจึงขอให้พ่อแม่พาไปเลิกเหล้ากับหลวงพ่อที่วัดแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นสถานที่บำบัดคนติดเหล้าและติดยา ตอนนั้นทั้งสองผัวเมียเลิกเหล้ากันได้จริงๆ นายจ้างจึงให้กลับไปทำงานตามปกติ จนวันหนึ่ง นางแก้วก็เกิดตั้งครรภ์โดยไม่รู้ตัว ซึ่งตอนนั้น นางแก้วเองก็เริ่มดื่มเหล้าอยู่ประปราย และดื่มมาตลอด แต่นายจ้างก็ไม่ว่าอะไร แต่ห้ามดื่มในที่ทำงาน และห้ามมีเรื่องทะเลาะในที่ทำงานเท่านั้น ทั้งคู่ก็รับปาก ที่สุดนายขวดกับนางแก้วก็กลับมาติดเหล้าอีกครั้ง คราวนี้เลิกไม่ได้ ต้องดื่มทุกวัน แต่ช่วงเย็นหลังเลิกงาน เวลางานก็ทำตามปกติ จึงไม่มีปัญหาเรื่องงาน แต่มีปัญหาเรื่องลูกในครรภ์ เนื่องจากนางแก้วดื่มมาตลอดจนตั้งท้องได้สามเดือน แต่ก็ยังคงดื่ม ไม่คิดถึงลูกในครรภ์ เมื่อครบกำหนดคลอด ก็ปรากฏว่าลูกที่ออกมา ตัวเล็กมาก หมอบอกว่าเด็กขาดสารอาหารตั้งแต่อยู่ในครรภ์ จึงทำให้ตัวเล็กผิดปกติ และเขาก็จะไม่โตเหมือนเด็กทั่วไป ซึ่งก็จริงตามนั้น เพราะลูกชายของนางแก้ว แคระแก่นโตช้ากว่าเด็กทั่วไปหลายเท่า แต่เหมือนฟ้าจะส่งความพิเศษมาให้เขา ลูกของเธอจึงมีสมองที่ดีเลิศกว่าเด็กปกติ ซึ่งในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่บ้าง ที่มีลูกกตัญญูรู้คุณ ความคิดเห็นของเด็กน้อยไปเร็วกว่าเด็กในวัยเดียวกัน ชนิดที่ผู้ใหญ่บางคนก็ยังคิดไม่ได้ เด็กน้อยในวัยห้าขวบ ตัวเล็ก ผอมลีบ สูงแค่สองฟุต ต้องตื่นแต่เช้า มาหุงหาอาหารไว้ให้พ่อกับแม่ ซึ่งจะนอนตื่นสายทุกวัน จากนั้นก็แต่งตัวไปโรงเรียนเอง ซึ่งโรงเรียนอยู่ไม่ไกลจากบ้านนัก เมื่อพ่อแม่ตื่นมา ก็ได้กินข้าวปลาที่ลูกทำไว้ให้ แต่ก็หาได้สำนึกและเลิกเหล้าแต่อย่างใด ตกเย็นก็กินอีก แถมยังทะเลาะตบตีกันจนเป็นที่ชินตาของชาวบ้านไปแล้ว ลูกชายตัวน้อยต้องคอยห้ามทับเป็นประจำ ลูกพูดว่า พ่อแม่จะกินเหล้ากันทำไม กินแล้วก็ทะเลาะกัน อายชาวบ้านเขาบ้าง แม่ตอบกลับ เอ็งหุบปากไปเลย ไอ้จ้อย ไปไป หุงข้าว ข้าหิวแล้ว ผู้เป็นแม่ตะคอกใส่ลูกชาย เด็กน้อยไม่โกรธ เพราะรักพ่อแม่มาก จึงเดินเข้าไปครัว หุงหาอาหาร แต่ทำได้แค่ไข่เจียว ไข่ต้ม ผักต้ม และพริกป่นน้ำปลาเท่านั้น ซึ่งพ่อแม่ก็กินได้ไม่มีบ่น เด็กน้อยได้ดูแลปรนนิบัติพ่อแม่ดีมาตลอด แต่ก็ยังไม่ช่วยให้พ่อแม่สำนึกเลย จนกระทั่งสองปีต่อมา สองสามีภรรยาก็ได้ล้มป่วยลงพร้อมกัน จากอาการตับแข็งที่ดื่มเหล้ามาหลายปี ทั้งสองนอนเตียง ผอมโซ เหลือแต่กระดูก ลูกชายในวัยเจ็ดขวบ ต้องคอยดูแลพ่อแม่ โดยมีปู่ย่ามาคอยดูแลด้วย เด็กน้อยต้องแอบร้องไห้อยู่บ่อยๆ เพราะน้อยใจในวาสนาที่เกิดมาอาภัพ แต่ไอ้จ้อยตัวกระเปียกก็ไม่เคยคิดสั้นเลย จนกระทั่งพ่อแม่อาการทรุดลงเรื่อยๆ และเสียชีวิตลงในที่สุด ก็ได้ลูกชายคนเดียวบวชหน้าไฟให้ หลวงตาเห็นว่าหนูน้อยนั้นแสนอาภัพ ก็เลยให้เขาบวชเรียนที่วัด จะได้มีความรู้ และเณรน้อยก็ตัดสินใจบวชไม่สึก เพื่อทดแทนบุญคุณพ่อแม่ ตั้งแต่บัดนั้น จบบริบูรณ์ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับฟัง โสนน้อยสตอรี่ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ